ไม่ถ้ามันหมุนหมุนนะมันคือมันได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหมหมุนหมุนเฉยๆอ่ะ โอเคสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับทุกคนนะครับช่อง Ford ป้าย GT กอล์ฟ ตะวันวันนี้ก็อยู่ที่ Ford เกษตรนะวันนี้ XLT สีน้ำเงินข้างหลังนี่ตัวนี้เด็ดๆมาให้ดูนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แปลง วายบอดี้ F150 เนี่ยจะทำแบบ Full Option ไฟหน้านี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งทำ150 เหมือนกันตี Y ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่าใช้ชุดกระจังหน้าตัวไฟที่เป็นตัวเดิมนะครับที่เห็นอยู่นี้คือแปลงใหม่หมดเลยนะฝากระโปรงข้างบนนะครับตัวจมูกเชอร์บี้แล้วก็ตีเนี่ยตัวลายของเขานี่ดูสวยนะครับลายมันจะไม่ใช่ตัวลายสีเดิมปกติดำด้านใช่ไหมนี่ตีแบบ Kevlar แล้วก็ดูมีลายไปด้วยนะครับตรงนี้ทรงจมูกเชอร์บี้ฝากระโปรงนี่ทำใหม่นะตีฝากระโปรงใหม่มาคางใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยแล้วก็ตัวแก้มข้างนะครับ นี่แก้มข้างตรงนี้ใหม่หมดแต่ว่าโดยปกติ F150 ที่เขาเคยรีวิวไปเนี่ยไฟมันจะเต็มมันจะต้องเปลี่ยนเป็นไฟอเมริกาแต่ตัวนี้เขาเอาเป็นไฟเดิมเป็นหน้าเดิมนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็ออกมาได้สวยดูดีเลยนะครับ ใช้ไฟเดิมแต่แต่งตัว daytime ข้างในเนี่ยหลอด daytime ข้างในเปลี่ยนใช้เป็น daytime แบบไฟวิ่งนะครับเปลี่ยน daytime ให้เป็นไฟวิ่งมา แล้วก็ด้านข้างชุดหน้าเดิมกระจังหน้า FORD ตัวนี้ไม่ได้ขยายขึ้นนะใช้เป็นไซส์ของตัว Next Gen ปกติแล้วก็ทำคางด้านล่างเพิ่มเข้ามาเนี่ยตัวนี้ตีใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์ ด้านหน้า ตัวนี้เป็นตัว XLT ที่เพิ่มออปชันนะครับเพิ่มออปชันมาอีก 30,000 บาทแล้วก็ไฟตัดหมอกจะสังเกตนะมันจะมีกลมดวงหนึ่งมีเหลี่ยมดวงหนึ่งไอ้กลมเนี่ยไฟตัดหมอกเดิมตัวรถของตัว XLT ใช้ไฟเดิมแล้วก็มีไฟเสริมเข้ามาในตัวชุดคางของ F150 แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับในตัวเตือนกันชนด้านหน้าต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในออปชันที่จ่ายตังไปก็ใช้งานได้ปกตินะนี่ก็เป็นลายสวยเลยแหละนะก็ว่าเนี่ยตัวนี้นะครับแต่งก็แปลกไปอีกแบบ แทนที่จะใช้เป็นดำด้านแล้วเราก็ใช้เป็นลายแบบนี้เข้ามา ด้านข้างนะครับตีใหม่ นี่มันจะป่องมันจะอ้วนออกมาแบบนี้นะครับจากตัวเสา A เนี่ยมันถูกตี Y ออกมานะครับแล้วก็ใช้เป็นชุดนี้เข้าไปนี่คือชุดแปลง F150 เป็นตัว วายบอดี้ ที่ใช้เป็นตัวหน้าเดิมนะครับตัวไฟเดิมเข้ามาพอใส่แบบนี้นะล้อซุ้มมันต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ต้องเปลี่ยนล้อทรงนี้ก็ต้องใช้กับล้อที่มันเป็นออฟเซ็ตลบ ตัวนี้ใช้เป็นออฟเซ็ตลบ44เปลี่ยนเป็นออฟลบ44ไปนะครับแล้วก็ตัวยาง เดี๋ยวก่อนนะดูก่อนยางเป็นตัวรถ X นะครับตัว RX Quest ยาง MT ซีรีส์ยางก็เป็นเบอร์33คูณ 12.5 R20 ก็เรียกว่ายางฮิตแล้วกันเบอร์33เนี่ยแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับใช้เหมาะกับยางที่เป็น oversize แบบนี้ ตัวล้อที่มันเป็นออฟเซ็ตลบมันก็จะทำให้ล้อมันยื่นออกมานะครับถ้าพี่แต่ง พี่ลูกค้าเนี่ยแต่ง F150 ออกมาแต่ไม่ใช้ยางลบเนี่ยยางออฟเซ็ตที่มันเป็นลบเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะยุบเข้าไปมันเหมือนโคนแขนใหญ่แล้วก็ขารีบๆอ่ะมันจะตลกมากเลยนะครับถ้าแต่งแบบนี้ก็ต้องใส่ล้อทรงนี้แหละกำลังดีแต่ถ้ากังวลนะว่ามันเลยซุ้มเยอะไปหรืออะไรเข้าดงเข้าด่านจะมีปัญหาไหมก็แนะนำให้ลดออฟเซ็ตลงจาก44ไปเหลือสัก24ก็ได้จากพอเป็น24เนี่ยมันจะ ปิ่มปิ่มซุ้มนิดเดียวนิดหน่อยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับใช้เป็น-24ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการยกตัวรถนะครับตอนนี้ก็มีการยกขึ้นนิดเดียวไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับมันก็หนุนเพิ่มไปอีก1นิ้วนะครับ ตอนนี้หนุนเพิ่มไป1นิ้วแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมาก กันโคลงด้านล่างนิดหน่อยใช้ปีกนกเดิมตัวรถนะ ฮะซึ่งทรงมันก็เท่มากแล้วก็ไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวให้กล้องมาดูนะครับมันเป็น แอร์ที่มาเป็น flow เข้ามาจริงๆนี่ เห็นไหมส่องเข้าไปเนี่ย รูมันไหลเข้าไปเลยนะครับงั้นอากาศที่วิ่งเวลารถวิ่งเนี่ยอากาศไหลจากหน้ารถผ่านกระจังหน้าผ่านตัวแผงหน้ามามันก็จะมาออกด้านข้างตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบายความร้อน flow ในห้องเครื่องได้ดีขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ก็คือแต่งมาไม่ได้แต่งหล่ออย่างเดียวแต่ว่าใช้งานได้เลยส่วนตรงเดิมที่มันเป็นตัวเดิมของตัวรถเลยก็คือ ท่อนนี้ท่อนผู้โดยสารแล้วกันนะครับท่อนคนขับท่อนตรงกลางนี่คือท่อนเดิมสีเดิมตัวเดิมของเขา นะฮะนี่คือสีนี้ไอ้ข้างหน้าเนี่ยทำมาใหม่ เปลี่ยนหมดเลยนะถอดแก้มข้างซ้ายขวากระจังใหม่หมดเลย เดิมข้างหน้าเดิมอย่างเดียวคือระบบไฟนะครับไฟหน้า LED กับไฟตัดหมอกล่างที่เป็นกลมๆอันนั้นคือไฟเดิมของเขา มาดูด้านท้าย ท้ายนี่ก็คือ ทำวายมาใหม่ ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้มันจะมีตัวเดิมอยู่นะครับแล้วก็ถอดออกมาเนี่ยตรงนี้มันจะตีโป่งพร้อมซุ้มนะครับขึ้นมา ไล่ยาวมาเลยแล้วลูกค้าก็ติดเป็นสติ๊กเกอร์ Raptor คือ F150 เนี่ยที่ก็เรียกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ขายที่ทางอเมริกานะครับมันจะมีรุ่น Ford F150 อยู่ Raptor ทรงก็จะเป็นทรงนี้แหละนะครับแต่ในไทยไม่ได้เข้ามาขายมันเรียกว่ากระบะ full size นะกระบะ full size ในไทยยังไม่มีขายเรื่องกฎหมายมันยังมาเขาเรียกว่ามันยังไม่ผ่านในเรื่องของการทำผลิตขายนะราคามันจะสูงมากนะครับก็เป็นทรงของอเมริกาแต่ก็บ้านเราอยากมีก็ทำ custom แปลงแบบนี้ได้นะครับทำมาเรียบร้อย ไฟไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันถึงที่บอกคันนี้ เน้นแปลงเฉพาะ body ไฟไม่ยุ่งเลย ไฟเนี่ยเป็นโคมเขาเรียกว่าโคมเซต Full LED set ของตัว Next Gen นะตัว XLT อ่ะไฟไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟ Full LED ของ 4x4 ใส่เข้าไปนะครับงั้นกรอบเป็นเดิมกรอบเดิมถ้าเป็น F เต็มๆเนี่ยไฟมันจะเต็มซุ้มนี้นะครับที่มันมีเว้ามาเนี่ยตัวไฟมันจะเป็นโคมใหญ่แล้วก็เข้าชิดซุ้มตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นเมกาที่มาพร้อมไฟอันนี้ตีเฉพาะ body ด้านล่าง ก็เป็นชุดครอบเข้าไปนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครอบตัว Kevlar เข้าไปจะสังเกตว่าตรงเซ็นเซอร์จะเป็นสีน้ำเงินมีพื้นน้ำเงินอยู่อันนี้กันชนท้ายเดิมนะครับแล้วตัวครอบชุดนี้เข้าไปแล้วก็ทำท่อนะตัวนี้ก็ใส่เป็นท่อคู่ ปึ๊บเดี๋ยวก็ดูก่อนนะ ตีเลสมานะครับตีเลสตีคอมาเลยแล้วก็เป็นท่อคู่ออกแท้ๆนะ นะครับตีมา1เส้นแล้วก็มาแยกตรงปลายนะครับตีคอเลตมาใช้เป็นท่อคู่แบบนี้นะเซ็นเซอร์ข้างหลัง แล้วก็ตัวฝากระโปรงท้าย ฝากระโปรงท้ายก็ทำมานะครับเป็นชุด custom ครอบตัวนี้มาก็เป็นคำว่า F150 เห็นไหมมันเป็นทรงของอเมริกาไง นะครับอเมริกาเป็น F150 Raptor ก็คือทรงนี้ body นี้เราอยากได้แล้วก็ตีครอบมาแล้วก็ใส่ไปทั้งหมดเลย ให้ดูตัวกล้องกล้องเราถูกย้ายนะครับปกติ FXT เนี่ยรุ่นนี้มีกล้องมองหลังมันจะอยู่เว้าโลโก้ตอนนี้มันครอบเป็นชุดของ F150 แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับระบบใช้ได้เหมือนเดิมนะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องก็ไปออกจอเหมือนเป็นปกติเลยนะครับน้ำหนักของฝากระโปรงก็จะหนักเพิ่มขึ้นเลย <laughs> เนี่ยหนักจริงๆนะครับเมื่อกี้ถ้าปล่อยมาไม่ระวังก็ปึ้งเลยเพราะว่าชุด body ตัวที่เขาครอบมานะครับจะมีน้ำหนักที่ เพิ่มขึ้น อันนี้ไม่ได้แกล้งนะหนักขึ้นจริงนะ ถ้ามันหนักขนาดนี้ เดี๋ยวก็ต้องบอกให้ลูกค้านะครับติดเรื่องของตัวผ่อนแรงเนาะ ตัว Easy Lift ติดเพิ่มไปช่วยผ่อนแรงมันจะได้เบาขึ้นหรือถ้าไม่งั้นก็ติดเป็นตัวโช้คฝาท้ายไปเลยเดี๋ยวต้องดูว่ามันสามารถติดได้ไหมเพราะว่ามันตีเป็นฝากระโปรงตัวใหม่เดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีแต่ไอตัวช่วยผ่อนแรงอ่ะติดได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ต้องบอกลูกค้าเพิ่มเพราะว่า หนักมากเพิ่งลองยกเหมือนกันนะครับ อันนี้ body หมดเลยเมกาซุ้มล้อนะครับทั้งเซ็ต เดี๋ยวให้กล้องดูนะครับ แนววิ่ง เรื่องของการเลยซุ้มล้อถามว่าน่าเกลียดไหมเข้าด่านมันได้อยู่แล้วแหละ ก็ว่าได้นะถ้าไม่เจอด่านแบบเรื่องเยอะจริงๆแบบจ้องจะเอาจริงๆน่ะมันได้อยู่ แล้วก็ด้านล่าง เดี๋ยวให้น่าจะบอกให้ลูกค้าเลือกก่อนว่าลูกค้าจะใส่ตัวกันโคลนไหมนะครับ เพราะว่ามันล้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยที่ให้ใส่ไม่ใช่อะไรหรอก เจอวิ่งเจอน้ำทางขังต่างๆน้ำขังเนี่ยน้ำมันจะกระเด็นนะเวลาวิ่งเนี่ย มันจะสาดแล้วมันจะสาดเข้าสีรถ ถ้าเป็นน้ำเฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นโคลนแล้วมันมีดินมีกรวดอยู่เนี่ยสาดเข้าไปเนี่ยก็กังวลว่ามันจะ ไปโดนเรื่องของ สีรถเป็นรอยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกลูกค้าหน่อยใส่เป็นกันโคลนของตัว ARB ดีกว่านะให้มันปิดกันมาหน่อยนะก็จะได้สวยมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้สีน้ำเงิน XLT ราคา 944,000 บาท ราคารถ 940,000 นะแต่งแบบนี้เป็นแสนอยู่แล้วนะครับรวมลงรวมล้อแสนกว่าถึง 200,000 อยู่แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันรายละเอียดนะครับ นี่คือ1คันนะครับ XLT สีน้ำเงิน เรียกว่าอยากหล่ออยากเท่เหมือนรุ่นพี่ใหญ่เราแต่งอยู่แล้วเต็มๆแบบนี้ก็ใช้ XLT แต่งได้ก็ได้ความสวยของเท่ไอ้แต่งแบบเนี้ย มันแต่งได้ทุกรุ่นนะครับถ้าจะลูกค้าอยากจะดาวราคาลดลงมาอีกก็ซื้อเป็น XL Plus ก็ได้นะ XL Plus ราคา 802,000 บาทเพียงแต่ว่าเป็นเกียร์แมนนวลรวมแต่งรวมนี้รวมล้อแล้วเนี่ยก็ตีไปซะก็ รวมหมดเลยนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก1,100,000 1,100,000ไม่เกินนี้ก็จะได้ทรงนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะแต่ถ้าลูกค้าซื้อเป็นจัดไฟแนนซ์แล้วก็ดาวน์ตัวรถไปปกตินี่แหละ820,000แล้วก็ไอชุดแต่งตัวเนี้ยนะครับมันต้องจ่ายแยกต่างหากเข้ามามันไม่สามารถที่จะเอาไปรวมกับตัวชุดแต่งได้นะครับมันรวมกับตัวชุดแต่งมันรวมได้แค่40,000ที่เหลือนี่คือลูกค้าต้องจ่ายออกมานะครับแต่งเพิ่มมาต่างหากจากเงินดาวน์นั่นเองนะนี่คือแนวทางแต่งได้หมดเอ็กซ์พัทก็แต่งได้นะครับแบบนี้อยากหล่ออยากเท่ก็บอกก็ได้เดี๋ยวก่อนนะมีคันไหนอีกคันนู้นทำไปแล้ว คันสีบอลเนี่ยพาสีดำดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปดูคันสีดำกัน คันสีดำตัวนี้ Wildtrak ท็อปสุดเลยครับราคา 1,314,000 บาท เป็น Wildtrak 4x4 เรียกว่ารถกระบะพรีเมียมนะของที่คุณต้องมีสำหรับสายที่เล่นกระบะแบบแนวหรูๆสายหรูนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำซึ่งที่เกษตรจะแต่งสีดำเยอะมากสาเหตุที่แต่งสีดำเพราะว่ามันแต่งง่าย ทำดุให้มันเท่เนี่ยมันง่ายมากนะครับกดรถที่มันสีดำพอเสริมชุดเหล็กเสริมอะไรไปนิดหน่อยมันก็ดูเท่แล้วแล้วพอเป็นดำตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้นะครับ มันก็จะดูสวยมากๆนะสกู๊ปฟิตใส่ม้าแดงจมูกแดงเข้าไปเนี่ยดูนะสัน ทำรับกับตัวรถที่เป็นสีดำนะแต่งสีแล้วเตรียมสีเงาๆเนี่ยฟิล์มดำเข้ามาแล้วครับแล้วก็ตัดตัวกระจัง FORD แบบนี้ ใส่ไฟสีส้ม3จุดเข้าไปมันดูหล่อเลยนะดูหล่อดูเท่ไปเลยนะครับนี่คือสาเหตุที่เกษตรที่แต่งรถสีดำเยอะมากยิ่งใส่ชุดเหล็กใส่ชุดล้อโตๆหน่อยล้อล้นๆหน่อยนี่โหดเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสกู๊ปฟิตใส่ FORD ดำตัดแดงเข้าไปนะครับไฟของข้างหน้ามัน Matrix LED ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ก็บอกเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปยุ่งมันไฟแม่งเท่มาก ใช้ง่ายใช้ดีโคตรฉลาดเปิดปิดออโต้สูงต่ำออโต้หลบไฟแยงตาทุกอย่างมันทำหมดไฟมุมต่ำนะขับอย่างเดียวเดี๋ยวไฟทำให้เดี๋ยวรถ Ford Next Gen ทำให้ทั้งหมดนะครับไฟหน้าเทพสุดๆไฟตัดหมอกมีให้เป็น LED ในรุ่นอื่นนะไฟตัดหมอกจะเป็นเปิดปิดออโต้ตามวงเลี้ยวเลี้ยวขวาฝั่งขวาติดเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายติดแต่พอเป็นไฟ matrix ระบบนั้นจะถูกตัดออกไปเพราะระบบไฟมุมต่ำมันมาอยู่ในโคมของตัว Performance LED แล้วนะไอตัวนี้นะครับด้านข้างใช้เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงินเปลี่ยนล้อเป็นมาเวล ดำตัดแดงแม็ก18นะใช้ยางดีเซนติ AT All Terrain นะครับตัวยางเนี่ยใช้เป็น 26560 R18 แม็กเดิม18อันนี้เปลี่ยนแค่ลายแม็กอย่างเดียวเปลี่ยนลายแม็กให้มันดูตัดการเพราะคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยขอเป็นดำตัดแดงก็โทนนี้เข้ากับตัวชุดแม็กแล้วก็ยาง AT นะครับก็เสียงไม่ดัง ได้ลายที่ชัดเจนขึ้นลายดอกยางดูเป็นความเป็นออฟโรดมากขึ้น ตัวแก้มยาง ก็จะ เยอะกว่ายางติดรถนะครับ แล้วก็แบบนี้ตัวของ performance ของตัวยางตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับเดซิติตัว100นะฮะ 100H ตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ความเร็วนะครับ100เนี่ยก็คือน้ำหนักบรรทุก ตัวนี้นะดูที่ตัวยางนะครับถ้ามันมีเลข100ตัวนี้คือน้ำหนักบรรทุกเนี่ยคือ800กิโลกรัมไม่ใช่ทั้งคันนะต่อเส้น H นั่นคือความเร็วใช้ความเร็วสูงสุดได้ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับงั้นสเปคยางมาแบบนี้ ตัวนี้ก็คือหน้ายาง 265 นะ แก้มยาง 60 นะครับ ตัวนี้นะครับ R18 ก็วงล้อบรรทุกได้ 800 กิโลกรัมต่อเส้น แล้วก็ตัว H ความเร็วก็คือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือ max speed ขับจริงๆ ไม่ถึงหรอกสำหรับกอล์ฟขับไป 104 ก็ใจหวิวแล้วนะครับ 204 เนี่ยก็จะอ่านหาแล้วก็มีความฮึกเหิมเกินไปนะก็ว่านะอันตรายด้วยอย่าดีกว่า แต่สเปคยางมันรองรับนะ ช่วงล่างเดิมๆ เพราะว่าใช้แม็กเดิมไม่ใช่ใช้แม็กเดิมดิใช้วงล้อเดิมที่เป็น 18 ช่วงล่างไม่ต้องยกมันนะครับ พวกกันโคลงไม่ต้องยุ่ง ตัวโช้คเป็น monotube 2.0 อยู่แล้วในตัวรุ่นใหม่ของตัว Next Gen นะ การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ ถัดมา ลูกค้าเน้นล้อมาตามโปรเสร็จปุ๊บราวหลังคาเดิม ติดกันสาดนิดหน่อย ใส่ครอบมือสีดำตัวหนังสือ Ranger สีแดงเข้าไป แค่นี้ตัวรถก็ดูclean clean แล้วก็สวยแล้วมีสีแดงเข้ามาแซมนะ sport bar ด้านหลัง จะเป็นสีกาไฟนะครับ หรือว่าสีเทาดำหรือแต่จะเรียกก็ได้นะ ถ้าเป็นศัพท์มันคือกาไฟก็คือสีนี้ตัดด้วยตัวราวบาร์จับเนี่ยสีบรอนซ์นะครับ sport bar ของ Wildtrak ถูกออกแบบมาใหม่ก็คือให้มันบาร์ตรงเนี้ยมันเว้าเอาไว้จับอุปกรณ์เสริมเนาะเราจะ คีบมันก็ได้บรรทุกจักรยานแบกสิ่งของเป็นเต็นท์เป็นของอะไรก็แล้วแต่สายออฟโรดก็ใช้เป็นตัวจับแทนจับเสร็จปุ๊บทำงานปกติไม่อยากแบกของไปด้วยก็ถอดออกนะวางไว้ที่บ้าน นี่คือการออกแบบของเขาหรือการมัดของมันก็จุดมัดมันก็จะมัดได้ตลอดทั้งเส้นที่มันเว้านี่เลย นี่คือตัวการออกแบบของเขาการใช้งานของเขานะในเรื่อง sport bar ไฟท้ายที่เขาบอกเมื่อกี้ XLT ที่เขาเปลี่ยนเห็นนะ ทรงเดียวกันเลยนะครับ เอาไฟนี้ไปใส่ใน XLT ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากได้ไฟท้ายแบบนี้ ซื้อรุ่นไหนก็ทำได้หมดแล้วนะ แต่งได้เหมือนกันทุกรุ่นเลย ส่วนฝากระโปรงท้ายเมื่อกี้ที่ก็บอกเขาย้ายไปข้างบนใช่ไหมนี่กล้องปกติมันต้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะเนี่ยกล้องมองหลัง เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างบนแทนเพราะว่าเราแต่งเป็นตัวอเมริกามันต้องครอบทับตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้แต่รุ่นนี้มันกล้องรอบคันอยู่แล้ว4x4 360 Bird Eye View มองรอบคันทั้งหมด ฝาท้ายมีระบบ Easy Lift อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้โคตรหนักเลย อันนี้เบาๆนะนี่เก่งๆสบายๆอันนี้ที่ก๊อฟจะให้ติดนะครับ เดี๋ยวไปบอกลูกค้าเนี่ยติดตัวนี้ นี่เลยนะครับ ตัว Easy Lift นะคานผ่อนแรง เดี๋ยวต้องให้ติดเพราะเมื่อกี้หนักมาก อึ๊บอ่ะแล้วก็ปลั๊ก ตัวนู้นนะครับ มีปลั๊กไฟ มีไฟบ้านกับไฟนี้เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ดู ปุ๊บปุ๊บทำก่อน นี่ไฟบ้าน 400 วัตต์นะ คือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า 400 วัตต์ ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนนะครับ ที่จะเอามาใช้นะ แล้วก็ไฟ DC ได้ 180 วัตต์นะมี 2 ปลั๊กไว้ ไอ้2ปลั๊กเนี่ยถ้าจะใช้งานต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับ เพราะว่าที่เขาทำไว้เนี่ย เพราะไม่งั้นเราถ้ามันไม่ต้องสตาร์ทรถแล้วไปเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไปอย่างเงี้ยนั่งกันเพลินๆเนี่ยแบตหมดสตาร์ทกลับรถไม่ได้อีกนะครับ งั้นเหมาะกับการใช้งานก็คือสตาร์ทรถไปด้วยนะครับ ใช้เป็นงานชั่วคราว แบบเป็นพวกปั๊มลมไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้าหรืองานช่างต่างๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็สตาร์ทรถไป หรือถ้าจะอยากใช้งานนานๆจริงๆ ก็ต้องเขาเรียกว่าต่อพ่วงที่ทางฟอร์ดเขาแนะนำนะก็คือว่าต้องทำแบตมาอีกลูกนึงชุดจ่ายเฉพาะตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพาเลทแปลงไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้องคุยกับช่างอีกทีหนึ่งเพราะฟอร์ดก็ยังไม่ final มาให้กอล์ฟนะว่า มันชุดอุปกรณ์การต่อทั้งหมดมันเท่าไหร่ แต่เขาบอกแค่ว่ามันวางได้อีกหนึ่งลูกอ่ะ อันไหนอีก นี่4x4แต่งแบบนี้ใส่ชุดครอบแบบขึ้นที่ขึ้นข้างบันไดได้มีเฉพาะเจ้าเดียวในไทยเลย ไม่นับกระบะพื้นเรียบนะ กระบะขนส่งกระบะแบบอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ มีเจ้าเดียวที่มีขึ้นด้านข้างให้อันนี้ก็ดีนะก็ชอบเหมือนกัน คือเหยียบขึ้นไปแล้วก็จากด้านข้างไม่ต้องมาเหยียบล้อไงมันไม่ลื่นไม่เปื้อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ไม่สาธิตเหยียบนะเพราะว่าอันนี้รถเตรียมสีหมดแล้วเดี๋ยวจะเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับเดี๋ยวรถลูกค้าเปื้อน คันนี้ราคา1,314,000นะครับ สีดำ full option เลย มี Adaptive Cruise Control กล้อง 360 ดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบเรื่องของเบรกต่างๆเนี่ยเป็น Electronic Booster นะ เป็นเบรกไฟฟ้า หม้อน้ำต่างๆ ชุดนี้ก็เป็นชุดไฟฟ้า ไฟหน้าอัจฉริยะ Airbag 7 ลูก ข้างในเนี่ยจอ 12 นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง 12 นิ้ว Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay ไม่ต้องใช้สาย เป็น wireless ที่ชาร์จมี wireless อีก มีไฟ Ambient Light อ่ะตรง control ตรงคอนโซลนะครับ เครื่องหน้าเนี่ยเปิดปิดไฟ Ambient Light ได้ด้วยนะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้า Multifunction ปรับ4ทิศทางเบาะคู่หน้าปรับ 8 มันไฟฟ้า Airbag 7 ลำโพงอีก 8 ตัว โอ้เยอะนะฮะ ราคาเนี้ยกระบะพรีเมียม ออปชั่นเต็มๆ ครบๆ เปลี่ยนโหมดการขับขี่อีก 6 โหมด โหมดขับ 4 เป็น part time เลือกสวิตช์ได้มีโหมดการขับขี่สำหรับมือใหม่ อยากออฟโรดเรียกว่าฟอร์ดจัดให้อำนวยความสะดวกให้เต็มๆราคาแค่1,314,000นะพอก็บอกแค่1,314,000จริงๆ เพราะแม่งขายดีมากนะครับที่เกษตรเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยขายดีกว่ารุ่น 8-9 แสนอีกนะเดือนหนึ่งเนี่ย30-40 คันนะไอ้รุ่น1.3 ล้านเนี่ยนะครับเรียกว่ามันครบแล้วมันพรีเมียมจริงๆ แล้วแต่งก็คือหล่อทำทีเดียวจบเลยนะครับ เป็นกระบะ โคตรคุ้ม ในปีนี้สำหรับคนที่อยากได้กระบะพรีเมียมแบบจบๆนะครับ สองคันเนาะวันนี้สีน้ำเงินกับ 4x4 สีดำนะเดี๋ยววันนี้ก๊อฟจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยว พี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้หรือดูอยู่เนาะแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องก๊อฟนะครับก็กดติดตามช่องก๊อฟไว้นะเพื่ออัปเดตอะไรเนี่ยงานไลฟ์สดนะครับ รถแต่งดีๆสวยๆนะของแปลกๆที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับที่นี่ทำได้หมดแล้วก็สำหรับคนที่ดูแนวรถมีรถอยู่แล้วอยากแต่งนะฮะก็ดูช่องก๊อฟได้หรืออยากจะออกรถพร้อมแต่งเลยนะครับก็มาซื้อกับที่ก๊อฟได้เหมือนกันนะครับดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยดูรีวิวดูไลฟ์สดต่างๆที่มีให้ตลอดนะครับแชร์ให้เพื่อนที่ยังไม่มีช่องของก๊อฟนะเราเห็นว่ามันมีประโยชน์วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ